สวัสดีค่ะ วันนี้ขอเอาใจผู้ที่ชอบกินไส้หมูหน่อยนะคะ วันนี้เราจะมาบอกวิธีการล้างไส้หมูไม่เหม็นเพื่อนๆ ไส้หมูเมื่อกี้ไปหาไส้ดิบเขาก็ไม่มีค่ะ จะทำพะโล้นะพรุ่งนี้นะเราก็เลยนึกขึ้นได้ว่า การล้างไส้เกลี้ยงๆเนี่ยเรามีวิธี เราก็เลยจะนำวิธีนี้มาบอก สำหรับท่านที่ชอบทานไส้หมูนะไม่ว่าจะเป็นไส้ทอดกรอบไส้พะโล้ไส้ในอะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับไส้กระเพาะทั้งหลาย ไส้กระเพาะ ปอดวิธีล้างเป็นแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ ไปหาไส้ดิบไม่มีนะก็เลยต้องได้ไส้ลวกมานะคะได้ไส้ลวกแล้วมา ถ้าเป็นไส้ดิบนะเพื่อนๆล้างขยำน้ำแบบนี้น้ำเปล่าเนี่ยค่ะขยำสัก 4-5 รอบ แล้วก็ใส่เข้าไปในหม้อเลย ใส่ลงไปในหม้อใส่น้ำเย็นแล้วก็ยกขึ้นไปพอใกล้จะเดือดแล้วไส้หดตัวได้ขนาดนี้แล้วพอค่ะเรายกลงมาถ่ายน้ำออก แล้วขั้นตอนต่อไปทำแบบนี้นะคะ เทน้ำออกให้หมดเลยแล้วเพื่อนๆใส่ไว้ในกระมัง มันอุ่นดีแล้วนะมันต้องอุ่นนะเพราะว่ามันไส้ดิบเราเอาไปลวกแค่หด ให้เขาหดตัวนะ เดี๋ยวนะ พอไส้ที่เราลวกได้ที่แล้วมันจะหดตัวนิดๆอย่าให้สุกเยอะนะถ้าสุกเยอะเวลาเราจะมากลับด้านมันจะขาดนะเพื่อนๆนะ ใช้แป้งค่ะ สมมุติเพื่อนมีเยอะเพื่อนก็ใช้เยอะๆ ไม่ต้องให้มันเปียกน้ำนะไส้ที่เราเอาขึ้นมาจากน้ำลวกนั่นแหละค่ะใส่แป้งลงไป แป้งอะไรก็ได้ข้าวเหนียวเจ้าได้หมดแล้วค่ะ เกลือเม็ด ใส่ลงไปเลยเยอะๆเยอะๆเพื่อนๆเยอะๆ น้ำส้มสายชู แค่มันชุ่ม เวลาเพื่อนๆใส่แค่ว่าแป้งชุ่ม แล้วขยำ ขยำอย่างนี้ค่ะ นี่คือวิธีล้างไส้หมูไม่ให้มีกลิ่น แม้จะมีกลิ่นก็น้อยนิดนักเพื่อนๆขยำจนกว่า ความลื่นๆของไส้จะหายไป น้ำส้มสายชูเกลือเม็ดแป้งนะคะแป้งมันก็ได้แป้งข้าวเจ้าก็ได้แป้งสาลีก็ได้ ให้มีความแฉะๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราใส่น้ำอีกนิดเมื่อกี้เทแป้งเยอะไปหน่อย ใส่น้ำสักนิดที่จริงไม่ต้องใส่น้ำนะถ้าเพื่อนๆใช้ปริมาณเยอะๆแล้วก็ดึงขึ้นจากน้ำอุ่นนะ คลุกเคล้าอย่างนี้ค่ะไปเรื่อยๆนะขยำไปเรื่อยๆขยำจนไม่มีความลื่นแล้วล่ะค่ะ ขยำจนกว่าไส้ที่เราขยำเนี่ยมันไม่ลื่น ไปเรื่อยๆค่ะขยำไปนานๆยิ่งนานก็ยิ่งดีแหละนวดไปเพราะไส้ที่ลวกมาเนี่ยมันยังไม่สุกมันแค่สลดหดๆเท่านั้นเอง พอดีจะทำก๋วยจั๊บก็ได้โอเคเอามาแบ่งปันสูตรนะวิธีการล้างไส้ที่ไม่ให้มันมีกลิ่นเหม็น แม้มันจะมีก็กลิ่นมันไม่ฉุนเฉียวค่ะ นวดไปเรื่อยๆค่ะขยำไปเรื่อยๆขยำ จนเรารู้สึกว่า มันไม่ลื่นๆแล้วนะขอบนอกเขาไม่ลื่นๆแล้วก็ไปล้างทิ้ง ล้างหลายๆครั้งนะคะล้างสัก5 รอบ6 รอบล้างไปเถอะค่ะน้ำที่เราหน่อยล้างไปเรื่อยๆล้างแล้วก็ซาวขึ้นจากน้ำเปลี่ยนน้ำแล้วก็ล้างแล้วก็ซาวขึ้นจากน้ำอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราล้างนี่ก่อนนะ เดี๋ยวนำมากลับด้าน ล้างจนใสแล้วค่ะล้างจนเขาไม่ลื่นๆมือเรา จับอย่างนี้แล้วเขาก็จะเบาบางลงไปแล้วมันไม่ค่อยจะลื่นๆแล้ว แล้วกลับด้านค่ะเพื่อนๆกลับด้านนะเอาไม้ตะเกียบนะทะลุเข้าไปนะอย่างนี้นะ พอได้อย่างนี้แล้วเอาไม้ออก กลับออกเลยก็ได้ค่ะ พอได้อย่างนี้แล้วหยิบด้านนี้ไว้แน่นๆด้านนี้ทั้งไส้ทั้งไม้ ลูดออกไป เนี่ยค่ะไอ้อย่างเงี้ยต้องเอาออกให้หมดเลย เนี่ยเป็นแกบเป็นรำข้าวเป็นเศษอาหารมันจะติดอยู่เงี้ยเพื่อนดึงออกเลย ดึงเลยค่ะ ที่จริงไอ้แผ่นนี้เขาไม่ลอกนะแต่เราลอกนะที่จริงแผ่นนี้เขาจะไม่ลอกนะแผ่นที่ติดลำไส้แต่เราลอก ให้มันสะอาดแต่เราจะได้ไส้บาง เราไม่เอาเราไม่กินไอ้ตัวอย่างนี้ ที่จริงในบ้านไม่กินไส้ค่ะ ไส้หมูไม่กินไส้หมูภาษาแต้จิ๋วเรียกว่าตือหวงไม่กิน แต่ถ้าไส้สุดเราจะเรียกตือหวงเท้านะเพื่อนๆนะ อันนี้ตือหวงนะคะตือหวงตือ หมูหวงก็คือลมที่จริงมันเป็นลมนะแต่มันคือไส้ภาษาแต้จิ๋วเราก็จะเรียกว่า ตือหวงไส้หมู ถ้าไอ้ใหญ่ๆที่ทางนี้เขาเรียกไส้สุด นั่นมันคือตือหวงเท้า แพงหน่อยอันนั้นน่ะ จริงเขาไม่เอาออกนะไอ้ตัวอย่างนี้นะถ้าคนที่เขาชอบกินนะแต่เราไม่กินนะเพื่อนนะ เราเอาให้มันแบบว่าอย่าเหม็นอะ <laughs> ไม่เอาไม่กินไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นไขมัน มันเป็นน้ำมัน เจียวได้นะ ที่จริงแล้วเอาไปเจียวกรอบก็ได้แต่ถ้าลองล้างสะอาดเราไม่กิน เอาทิ้ง แล้วล้างอีกค่ะล้างอีก ล้างให้แกบออกให้หมด ล้าง ล้างสะอาดดีแล้วเพื่อนๆกลับด้านหน่อยกลับด้านนี้นะคะ แทงลงไป กลับด้าน ไม่ได้ ก็ได้ ดึงคืนออกมา นี่แหละค่ะเป็นวิธีล้างไส้หมูที่ลดความเหม็นของไส้ได้เยอะ น้ำส้มสายชูเกลือเม็ดแป้งนะคะแป้งสาลีแป้งข้าวเจ้าแป้งข้าวเหนียวได้หมดอะ แต่ขยำนานๆแล้วก็อย่าลืมกลับด้านออกมาดึงเอาพังผืดดึงเอาเศษอาหารแกบลำที่เขาติดอยู่ในไส้เอาออก เราก็จะได้ไส้หมูที่ไม่ค่อยมีกลิ่นแล้วค่ะเนี่ย แม้มีก็น้อยแต่ก็อย่านำไปใส่หม้อพะโล้นะเพื่อนๆนะให้เอาไปต้มต่างหากก่อนนะวิธีต้มง่ายค่ะตั้งหม้อน้ำเดือดเสร็จเรียบร้อยตั้งหม้อน้ำขึ้นมาในนั้นก็ใส่เกลือใส่ข่าให้เยอะๆใส่ผงพะโล้แล้วก็เอานี้ลงไปต้มแค่นี้แหละค่ะต้มจนเขาเกือบจะได้ที่แล้วหมายถึงหยิกลงไปใกล้ๆจะเปื่อยแล้วเราค่อยสาวขึ้นมาแล้วไปใส่ในหม้อพะโล้ อย่างนี้แหละแล้วเราก็จะมีไส้อร่อยกิน อย่าเพิ่งเอาอย่างนี้แล้วใส่นะคะก็มีกลิ่นอยู่ดี ทำอย่างที่บอกนี่มันจะไม่มีกลิ่นเพื่อนๆแม้มีก็นิดเดียว ไส้นะยังไงก็มีกลิ่น อย่าลืมนะคะนี่เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่เราอยากจะนำมาบอกเอาไปทำค่ะเอาไปทำดีจริงดีจริง ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ